ตัวผมเนี่ยมันจะมีขวานใช่ไหม มันต้องประชิดเว้ยท่านผู้ชม มันต้องเอาขวานอะไปฟาด ปกติมันจะไม่ทำอย่างนั้นกันนะครับเกมนี้มันจะมีตัวตั้งป้อมยิงมีตัวบินยิงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ผมเนี่ยต้องเข้าประชิดมัน แล้วก็จะมีท่ากรงนะครับ แบบกรงขังแบบไอ้เคียเนี่ยมา เปิดกรงขัง เปิดใบ เปิดทุกอย่างแล้วก็สับ สับ สับ สับแล้วก็สับ โอ้โหตาย อือหือ finisher โอ้ โอ้ โคตรเท่ โคตรมัน สวัสดีครับเรียกผมว่าโจนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเอ่อ mechabreak นะครับผม mechabreak มันเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดนะครับเอาจริงเกมนี้ผมไม่ได้ เห็นมาก่อนเลยนะ ไม่ได้เห็นมาก่อนไม่ได้เล่น beta ก่อน แต่ว่าเพื่อนมันบอกนะครับว่าเอ้ยเกมนี้มันน่าสนุกนะมึงลองมาเล่นดูดิ ผมก็เลยลองมาเล่นนะครับผมแล้วหุ่นในเกมเนี่ย มันจะมีหุ่นจำพวกหนึ่งนะครับผมมันชื่อว่าหุ่นจำพวก Brawler นะครับมันจะเป็นจำพวกประชิดพอเกม fighting อย่างผมเนี่ยมันก็ต้องเข้าประชิดอยู่แล้วป่ะวะนะครับผมก็เลยเลือกตัวนี้นะครับ Welkin นะครับผมเป็น เอ่อ heavy heavy brawler นะเป็นหุ่นใหญ่นะครับผมที่เอาขวานไปสับคอคนเนี่ย ฟังแค่นี้มันก็น่าเล่นแล้วนะครับผมไป เราไปเล่นกันเลยครับอย่าเสียเวลากันอยู่เลย พบการแข่งขันแล้วนะครับผมผมอยู่ทางขวาได้เห็นไหมผมดำๆอยู่ตรงนั้นนะ มาแล้ว ผมปรับเสียงเป็นญี่ปุ่นนะผมปรับเสียงเป็นญี่ปุ่นแล้วก็อันนี้เป็นภาษาไทยนะครับมันอินนะครับ มันกันดั้มใครมันดูภาคอังกฤษบ้างวะใช่ไหมล่ะมันก็ต้องญี่ปุ่นดิถึงผมไม่ได้ชอบหนังหุ่นยนต์หรืออะไรมากนะครับผมแต่ว่า โอ้โหมันความญี่ปุ่นขนาดเนี้ยยังไงมันก็ต้องเสียงญี่ปุ่นปะวะ เนี่ยคุณเห็นไหมครับผมหุ่นแต่ละหุ่นหุ่นแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีอ่าสายของมันนะครับอย่างเช่นผมเป็น heavy brawler ใช่ไหม brawler มันเหมือนประมาณว่าพวกประชิดนะครับผม medium นี่คือเป็นหุ่นหุ่นกลางนะครับผมไม่หนักมากไม่ไม่เบามาก Attack Heavy Sniper นะครับมี snipe มี Ultra Heavy นี่ผมก็ชอบเหมือนกัน Ultra Heavy Defender Ultra Heavy Defender เป็นพวกตั้งป้อมนะ ไปตัวกูนี่แม่งโคตรเท่ นักขับหุ่นโอเดวะกันดั้ม หัวใจใช้ของหัวใจนายน่ะเชื่อมถึงกันแล้วนะ แม่งโคตรเท่นะครับผมไม่ใช่คนที่ชอบหุ่นยนต์มากนะเอาจริง ผมชอบอะไรที่มันมีความเป็นแฟนตาซีหรือธรรมดาธรรมดามากกว่านะ แต่เกมนี้มัน ให้ตายเถอะมันน่าเล่นจริงๆนะเกมฟรีนะครับท่านผู้ชมไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับใน Steam อ่ะ โอ้ยโอ้เดว่ากันดั้ม แบบนี้ทำอะไรวะ สารภาพตามตรงนะครับไม่รู้เรื่องนะครับตัวผมนะครับตัวผมตัวผมเนี่ยมันจะมีขวานใช่ไหม มันต้องประชิดเว้ยท่านผู้ชม มันต้องเอาขวานอะไปฟาดปกติมันจะไม่ทำอย่างนั้นกันนะครับเกมนี้มันจะมีตัวตั้งป้อมยิงมีตัวบินยิงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ผมเนี่ยต้องเข้าประชิดมัน แล้วก็จะมีท่ากรงนะครับแบบกรงขังแบบไอ้เคียเนี่ยมาเปิดกรงขังเปิดใบ เปิดทุกอย่างแล้วก็สับ สับสับ สับแล้วก็สับโอ้โหตายอือหือ finisher โอ้ โอ้ โคตรเท่ โคตรมันเนี่ยครับตัวผมมาเล่นประมาณนี้ แต่ว่า Objective เนี่ยคืออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับผมอ่าผมเป็นตัวละไปตามกูตาม ตัวผมมันมันไม่ได้เร็วมากนะครับค่อนข้างช้าด้วยซ้ำนะ ก็เลยตามพวกบินบินยากนะครับต้องไปปล่อยไปหน้าที่พวกเอ่อตั้งป้อมหรืออะไรพวกนี้นะใช่ไหม เป็นยึดอ๋อมาเป็นเป็นเป็นยึดจุดครับโหมดนี้เป็นยึดจุดโอเคยึดปุ๊บไปบวกต่อกูพร้อม ไหนใครแม่งเปรี้ยวผมขวานกูเอ้าไอ้เหี้ยล่วงไม่ใช่เป็นสะพานนะ ไม่เป็นไรเกมนี้บินได้สบายอยู่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
アクイラ、これより援護射撃の態勢に入る。
ผมเห็นตัวนึงละ ไป มาแล้วเอ้ยมึง มึงมึงมึงขัง ฟาดฟาดหมุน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 เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยมันตายยังวะผมมองไม่เห็นอะ เฮ้ยเอาอันนั้นเพื่อนกูหรือเปล่าเอาตัวตัวตัวเพื่อนกูตัว เข้าไปชิดมันนัวมองไม่เห็นละ เจอละ เฮ้ย ฟาดฟาด โอ้ยมันเร็วมากครับเกมเนี้ยใครเป็น motion sickness ไม่น่าไหวนะ ฟาดกูฟาดฟาดแล้วกู execution โอ้ด้วยว่า กันดั้มมือ <laughs> ไอ้เหี้ยมันอยู่นะครับ คือเกมเนี้ยเวลาคุณเล่นสายประชิด brawler ใช่ไหมคุณก็ต้องเข้าประชิดถูกต้องไหมแต่ถ้าคุณเล่นอีกสายหนึ่งอย่างเช่นพวกบินอย่างเงี้ย gameplay ของคุณมันจะไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมเลยนะ มันเล่นได้หลายรูปแบบมากเกมเนี้ยขึ้นอยู่กับหุ่นที่คุณขับนะ ขึ้นอยู่กับสายที่คุณเลือก ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มึงเชื่อมึงจะอืมอืมอืมเรียบร้อยได้แอซิโต ไปปิดปิดปิดจริงมันมีตัว sup ด้วยนะเกมเนี้ย เป็นหุ่น sup นะครับแต่ผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับหุ่นสาย sup ผมเลยไม่อธิบายได้ว่า มันเป็นยังไงนะ แต่ว่ากูหาเหยื่อไม่เจอตอนเนี้ย ยังไงวะ โอ้เดี๋ยวว่ากันดั้ม กันดั้ม โอ้ย กูเจอละกูเจอละ เพื่อนกูมาแล้วเพื่อนวิกันดั้ม อืมมึงขังกูขังเสร็จแล้วกูไล่ตีแล้วกูตีไม่โดนตีเอาเรียบร้อยนะครับ โล่ผมขังแล้วศัตรูอ่าศัตรูมันออกไปไม่ได้แต่เพื่อนอ่ะเราจะสามารถยิงเข้ามาได้นะครับก็ก็เหมือนโล่เกมปกติอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึง เอาเอาเอากูหมุนทำไมเนี่ย ตัวผมมันมีปัญหาด้าน energy นะครับคุณเห็น energy ทางขวาบนไหมเออทางขวาไหมสีฟ้าเนี่ยถ้า energy ผมหมดคือตัวผมมันจะทำหาอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วตัวผมเป็นตัวใช้ energy เยอะนะ อืมอืมเรียบร้อยเรียบร้อยได้ assist เกือบเป็นลาด ลงไป หาศัตรูก่อน เอ่อ ไป ตาผมบอดสีเขียวกับสีแดงนะครับผมเลยจะดูศัตรูกับเย็ดแม่เย็ดแม่แต่อันนี้ไม่บอดอันนี้เอ้าเฮ้ย ล่วงมาได้ไงเนี่ย หายละ มึงมึงมึงยิงกูเหรอมึงยิงกูเหรอรอกูแป๊บมึงรอกูแป๊บ มึงรอกูแป๊บมึงรอกูแป๊บไอสัตว์มึงรอกูแป๊บอืมอืมอืม มันไปไหนวะ อืมอืมเอาเรียบร้อยตายแล้วนี่มึงวินวอล์กไปไหนมึงยิงกูเหรอโอ้ได้มาเกิดอะไรมึง เอาดิ เห็นไหมครับตัว sniper จะโดนพวก Brawler ยำง่ายมากครับถ้าผมจับได้นะ แต่มันก็ ปกติมันจะมี wind walk นะครับเห็นไหมเมื่อกี้เหมือน wind walk นะ ผมก็เลยหามันยากหน่อยเฮ้ย วงกูไอสัตว์วงกูอืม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 เอาตีกูตีมึงประชิดเหมือนกูเหรออันนี้เจอ Brawler เหมือนกันนะครับเจอสาย Brawler เหมือนกันมามึงสู้กูปะมึงสู้กูปะ มึงสู้กูปะล่ะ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  เอออะไรอ่ะมันมีบินหนีด้วยเหรออืม เฮ้ยอะไรวะ มันทำอะไรวะ งงๆนะครับ skill บางตัวผมก็ไม่รู้นะ เฮ้ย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  ไอ้พวก snipe มันน่ารำคาญนะครับแม่งมันมี wind walk เลยนะ อันนั้นนั่นเห็นไหมไหม มัน wind walk แล้วมันมันเกาะอยู่บนนั้นนะครับเดี๋ยวเราเราจะขึ้นไปหามาดูนะโอเคไหม มึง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 อืมอืมอืมไปไหนมึงอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนของมันวะอยู่นี่เหรอ มันอยู่ไหนวะ ไปไหนละมึงอยู่ไหนวะ โอ้หาไม่เจอเลยครับพวกนี้เล่นลิ้นนะตัวพวกเนี้ยอืม ปึ๊บ โอ้โหยากมาก ระวังนะครับอ้วกแตกได้นะครับย้ำอีกทีนึงนะครับถ้าใครเป็น motion sick นะครับย้ำอีกทีนึง ขนาดผมเอ่อเล่นเกม เอฟ พี เอส อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กนะครับผมก็ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละ แต่มันก็มีมึนๆบ้างนะครับตอนที่บินบินวนๆอ้าวไอ้เหี้ยนี่ยิงกู
権はこのファルコンが確保しておくわ。
เย็ดแม่ เอากูเปิดโล่ยึดอย่างนี้แล้วเอากูหน้าด้านพอ ไปแล้วครับ โอ้ยอะไรยิงกูอีกเนี่ย กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว อืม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  แม่ง มีตัวเล่นลิ้นว่ะ โอเคโอเคไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไอ้เหี้ยมันพยายามจะฆ่าผมนะครับ เลือดกูน้อยแล้วหิวสิ อะไรอะไรเอาพังยังมึงพังยัง พังแล้วเหรอ execute ได้ไหมไม่ได้เว้ย นี่กูยังไม่ตายนะเนี่ยจริงๆก็อยากตายแล้วจะได้เลือดเพิ่มอืมอืมอืมเอากูประหารอืมเสียดายนะครับเกมนี้ประหารแล้วเหมือนมันไม่ได้เลือดไม่ได้อะไรเลยนะ มันไม่ได้เหมือนฟอร์น่านะ ใช่ไหมเออเลือดผมไม่เพิ่มอะแต่เกาะอาจจะเพิ่มไหมไม่ชัวร์เหมือนกันแต่เลือดไม่เพิ่มนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
聖域の制空権は
เอาชนะแล้ว
このファルコンが確保しておくわね。
ดูซิว่าใครจะเป็น เอ็ม วี พี กำจัด เย็ดเคมีเวเดเกมแบบให้เราดูอย่างนี้ด้วยเหรอ damage โดยรวม โอ้โห
龍炎、
โอเดวากันดั้มครับ
どこまでも突き進むわ。
ฆ่าไปห้า เอ็ม วี พี นะฮะ นี่ครับผม gameplay ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับของ Welkin นะ ตัวละครผมที่ผมเล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่ๆบึ้มๆ ตอนเนี้ยมันมี อ่า light baller ใช่ไหม medium baller ultra อ่า heavy baller ตอนเนี้ยมันขาด ultra heavy baller นะครับ ผมอยากจะให้มันเป็น grappler อยู่ ผมไม่แน่ใจว่า อืมมันจะมีได้หรือเปล่านะ แต่ผมเป็นพวกเล่นเกม fighting นะชอบเล่น grappler นะครับ ผมเลยหวังว่าให้มี grappler ในเกมนี้นะ มันมีตัวขวานเข้าไปสับได้ มีดาบคาตานะได้ก็อาจจะมีตัวจับได้ละมั้งใช่ไหม สำหรับวันนี้ใครถ้าอยากเล่นเกมนี้ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับผม ผมก็คงจะต้องไปฝึกกันมากกว่านี้นะครับ ผมจะได้เก่งมากกว่านี้ สวัสดีครับ